สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิไลวรรณกาลิน เป็นเทคนิคการแพทย์จากโรงพยาบาลม่วงสามสิบนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำการควบคุมคุณภาพ Pregnancy Test Urine Protein แล้วก็กลูโคสนะคะ โดยทางเราจะมีแบบบันทึกผลการควบคุมคุณภาพแจกให้แล้วนะคะ ค่ะ สิ่งที่ทุกท่านต้องกรอกนะคะ ก็คือแถบตรวจยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อก็คือยี่ห้อนี้ก็คือ เอส ดี นะคะ แล้วก็ lot number นะคะ lot number ตามนี้นะคะ แล้วก็วัน expire นะคะ อ่ะ ต่อมาเราจะทำการทดสอบเลยนะคะ เราจะมี unknown ให้นะคะ เป็น ยู หนึ่ง ยู สอง ซึ่งเป็นสารควบคุมคุณภาพนะคะ อย่างแรกเอา strip ออกมานะคะ ยู หนึ่ง ก็คือเลเวลที่หนึ่งนะคะ จุ่มนะคะ จุ่มให้ทั่ว strip นะคะ แล้วก็ซับด้านข้างนะคะ ตั้งเวลาไว้ที่หนึ่งนาทีนะคะ ค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ ทำการอ่านเช่นเดิมนะคะ ที่ข้าง strip นะคะ strip ข้างขวดนะคะ อันนี้จะเกรดจากหนึ่งบวกสองบวกสามบวกนะคะ การอ่านน่าจะอ่านภายใต้แสงไฟที่สว่างพอนะคะ ถ้างั้นจะทำให้การอ่านผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็ลงผลที่ช่องเลเวลสองนะคะ โปรตีนแล้วก็กลูโคสนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นทำการควบคุมคุณภาพของ Pregnancy Test นะคะ นำ strip ออกมานะคะทำการทดสอบเลเวลหนึ่งนะคะ จุ่ม อย่าให้เกิน Sample Pad นะคะ Sample Pad ก็คือส่วนนี้นะคะ จุ่มอย่าให้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ อีกแป๊บนึง อ่า เมื่อครบกำหนดเวลา ห้า นาทีนะคะ อาจจะสังเกตว่าตามข้างซองนะคะ จะมีการแปลผลนะคะ การอ่านผลของ Preg Test ให้นะคะ ก็คือ สองขีดนะคะ control เส้น เส้น control line แล้วก็เส้น test นะคะ ขึ้น สองขีดก็คือ positive นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นเส้นเดียวก็คือเส้น control line นะคะ อันนี้อ่านผลเป็น negative นะคะ
ขณะนี้ ยังไม่สามารถดูรายละเอียดเงินเดือนของ
อันนี้อ่านผลเป็น negative ใช่ไหมคะ
ไม่ได้บันทึกข้อมูลแล้วเสร็จ
ขึ้นหนึ่งขีดใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็จะลงผลไปนะคะที่เลเวลหนึ่งนะคะ pregnancy test นะคะ
ยังไม่สามารถดูรายละเอียด
แล้วก็ช่วยวงกลมนะคะ วงกลมเส้น C ก็คือวงกลมขีดตรงนี้นะคะ วงกลม วงกลมสองขีดนะคะ
ข้อมูลแล้วเสร็จ ซึ่งจะดูได้ในวันพรุ่งนี้
ต่อไปนะคะ
จึงกราบลาเพื่อทราบ
ก็คือเลเวลที่สองนะคะ ทำเช่นเดียวกันค่ะ จุ่มนะคะ จุ่มให้ท่วม strip นะคะ จับเวลา ห้า นาทีเช่นกันค่ะ เมื่อครบเวลานะ ห้า นาทีนะคะ strip ที่ได้มาอ่านนะคะ อันนี้จะเห็นว่า ขึ้นทั้ง เส้น control line นะคะ แล้วก็เส้น test line นะคะ อันนี้อ่านผลเป็น positive นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองการควบคุมคุณภาพนะคะ ก็คือ pregnancy test แล้วก็ urine protein glucose นะคะ ลงผลผู้ทำการทดสอบนะคะ และก็ผู้ตรวจสอบ ซึ่งเป็นคนละคนกันนะคะ นำผลที่ได้นะคะ จัดส่ง หน้าห้องแลบโรงพยาบาลม่วงสามสิบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ